สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่เจ็ด มิถุนายนปีหกแปดนะครับ วันนี้ก็บ่ายๆครับเนาะบ่ายแก่ๆของวันเสาร์ครับเนาะ วันเสาร์วันหยุดพักผ่อนของใครหลายคนนะครับ ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ คนพักผ่อนก็ขับรถขับราไปเที่ยวไหนก็ขับรถขับราด้วยความระมัดระวังครับเนาะ อย่าใจร้อนครับเนาะใจเย็นๆครับเนาะใจเย็นๆ ก็คลิปนี้จะมาแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ รัฐบาลไทย ส่วนของฮานอยก็ลงให้แล้วนะครับเนาะของฮานอย ช่วงประมาณ เที่ยงเนาะใกล้ๆเที่ยงครับเนาะประมาณนี้ <coughs> ก็ไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะฮานอย ขอฮานอยนะครับกดตรงรูปคนซ้ายมือนะครับเนาะถ้าใครยังไม่เห็น รูปคนซ้ายมือเข้าไปค้นดูได้นะครับทีนี้เป็นของรัฐบาลไทยนะครับเนาะของรัฐบาลไทย ก็ วันนี้คลิปนี้เป็นของ เซียนใจดีนะครับเซียนใจดี ก็ขอบคุณเซียนใจดีนะครับเราให้แนวทางดีๆมาแบ่งปันนะครับเนาะ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับเนาะ ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ออก ภายนอกก็ไม่ได้ออกกล้องครับเนาะออกกล้องเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ให้แนวทางดีๆมาแบ่งปันครับเนาะเพื่อมี เอฟ ซี ชอบก็จะไปชัดนะครับเนาะหยิบจับลอตเตอรี่กัน แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเหมือนเดิมครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ลงให้แนวทางครับเนาะก็ถ้าชอบค่อยไปลงทุนหาหยิบจับลอตเตอรี่กันครับเนาะ ค่อยหาหยิบจับลอตเตอรี่กันเสี่ยงโชคกันไปครับเนาะเผื่อมีโชคมีลาภร่วมกัน ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับเราไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมก็คลิปพาน้องนวลมาเที่ยวที่ สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิมครับเนาะแถวพระประแดงนะครับเนาะ สายรักธรรมชาติแนะนำเลยนะครับแนะนำเลย เจ้าอุโมงค์ต้นไม้บรรยากาศร่มรื่นครับเนาะบรรยากาศดีมาก ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะทั้งวันนะครับเนาะ ใครไม่มีจักรยานครับเนาะก็มาเช่าได้สี่สิบบาทปั่นทั้งวันครับเนาะ ปั่นทั้งวันเลย แต่ถ้าใครไม่มีใครไม่อยากเช่าครับของคนอื่นไม่เหมาะมือก็เอามาเองได้นะครับเนาะ มาเองได้เลย แถวบางกระเจ้านะครับเนาะพิมพ์ Google ได้เลยครับมาไม่ไม่ถูกกด พิมพ์ Google แป๊บเดียวนะครับเราขึ้นเลย สวนบางกระเจ้าหรือสวนนครเขื่อนขันธ์น้ำเนาะชื่อเป็นทางการเขา แถวพระประแดงนะครับเนาะ บรรยากาศร่มรื่นครับเนาะร่มรื่นมาก เสาร์อาทิตย์บ่าวสารคามไม่ไม่ไปทำงานชอบพาน้องนนท์มาที่นี่นะครับ บรรยากาศดีครับเนาะ ปั่นจักรยานเสร็จก็ให้อาหารปลาอาหารนกว่ากันไปครับเนาะ นั่งกินขนมนมเนยริม ต้นไม้บรรยากาศดีๆนอนหลับสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวนะครับเนาะเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะนานๆมองหน้ากันครับเนาะจะได้ไม่เบื่อ เน้นไปที่แนวทางดีกว่านะครับเนาะ ก็เดี๋ยวดูผลก่อนนะครับเมื่องวดที่แล้วของเซียนใจดีนะครับเนาะเซียนใจดี บนล่างนะครับเด่นหนึ่งรองสาม จับคู่ให้ก็เสียดายนะครับเนาะเด่นหนึ่งรองสาม สามเขาเข้าไปหลักร้อยนะครับเนาะ ถ้าเป็นหลักสิบหลักหน่วยไม่น่ารอดนะครับเนาะดูแล้วไม่น่ารอด พี่เขาไปอยู่หลักร้อยแทน ก็เลยไม่เข้านะครับเนาะจับคู่ให้ สามก็สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดนะครับ ทางรัฐบาลไทยเขาออกห้าสองนะครับเนาะ ส่วนหนึ่งก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ ถ้าใครช่างสังเกตนะครับเนาะแนวทางของเซียนใจดีนะครับ หลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยหมายถึง ไม่ใช่เรียกเด่นนะเด่นคือเด่นหนึ่งเด่นสามนะครับเนาะ จับคู่คือหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หลักหน่วยคือสี่ห้าหกเจ็ดนี่ มาแทบทุกงวดครับเนาะมาแทบทุกงวดผิดน้อยมากนะครับเนาะ ผิดน้อยมากใครช่างสังเกตลองดูนะครับเนาะลองดูนับตั้งแต่งวดนี้ก็ได้ ผิดน้อยมาก ใครมีดีๆเด็ดๆไม่ชอบที่เซียนใจดีมาประกบให้นะครับเนาะเอามาประกบได้เลยครับเนาะเลขเด่น มาประกบหลักหน่วยของ เซียนใจดีได้เลยครับเนาะทุกงวดครับเนาะไม่ใช่เฉพาะงวดนี้อย่างงวดนี้งวดที่ผ่านมาสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเป็นหลักหน่วย ก็เข้าที่ห้านะครับเนาะห้าเป็นห้าสองสองห้า แต่นี้เป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้าไม่เข้านะครับเนาะแต่ถ้าเป็นวิ่งเด่นบนล่างวิ่งสองรองสามนะครับเนาะเต็มเต็มนะครับเนาะเต็มเต็ม สองห้าห้าสองแน่ๆเลย ก็คลิปนี้ได้มาแล้วนะครับเนาะลองลองดูนะครับเนาะลองดูว่าจะเป็นเหมือนบ่าวสารามพูดไหม บ่าวสารามช่างสังเกตนะครับเนาะ กดนี้ได้ไปแล้วครับบนล่างเด่นหกรองเจ็ดนะครับ เด่นหกรองเจ็ดจับคู่ให้ถ้าหกมานะครับ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดเก้าทวนครั้งนะครับบนล่างเด่นหกรองเจ็ดจับคู่ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้านะครับ ลองดูครับว่าหลักหน่วยศูนย์หนึ่งสองเก้า บนล่างมีให้เห็นแน่นอนครับเนาะ ผิดน้อยมากนะครับเนาะผิดน้อยมาก ถ้าใครช่างสังเกตลองดูนะบ่าวสามช่างสังเกต ผิดน้อยมาก อย่างงวดที่แล้วก็เข้าห้านะครับเนาะสี่ห้าหกเจ็ด งวดนี้ศูนย์หนึ่งสองเก้าจะมาไหมลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะลุ้นไปด้วยกัน แปดคู่นี้นะครับเนาะเซียนใจดีให้เน้นไปที่หลักหก สองคู่หลักเจ็ดสองคู่ครับเนาะหลักละสองคู่ หกก็คือหกหนึ่งหกสองนะครับถ้าหลักหก ถ้าหลักเจ็ดก็คือเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับหลักละสองคู่นะครับเนาะ หลักละสองคู่ ก็ครบถ้วนครับเนาะอย่าลืมนะครับเนาะลองสังเกตนับจากงวดนี้ก็ได้ครับเนาะ ศูนย์หนึ่งสองเก้านะครับ หมายเห็นแน่นอนบนล่างครับเนาะบนล่างมีเห็นแน่นอน แต่ส่วนใหญ่จะมาบนครับเนาะที่ว่าลองสังเกตดู แต่มาได้หมดนะครับเนาะมาได้หมดลองดูครับเนาะลองดูไม่ต้องเชื่อบ่าวสารคามก็ได้ครับเนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบที่เซียนใจดีจับคู่ให้นะครับ มีเลขเด่นเลขตั้งหลักอะไรดีๆเอามาใส่ได้เลยครับเนาะ ไม่ชอบหกชอบเจ็ดเลย เซียนใจดีให้มาเด่นหกเด่นหกรองเจ็ดไม่ชอบชอบเก้ามากกว่า หรือว่าชอบศูนย์มากกว่าชอบ ห้ามากกว่าอะไรก็แล้วแต่ครับเนาะ เอามาประกบได้เลยครับเนาะเลขศูนย์หนึ่งสองเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งสองเก้าเอามาประกบได้เลยนะครับเนาะ มีลุ้นแน่นอนนะครับมีลุ้นแน่นอนแต่ถ้าชอบเหมือนเซียนใจดีก็จัดได้เลยนะครับเนาะจัดได้เลยโดยส่วนตัวบ่าวสามชอบนะครับ เพราะว่า คล้ายเลขบ่าวสารคามนะครับเนาะ หกหนึ่งหกสองคล้ายกับบ่าวสารคามเป๊ะเลยครับเนาะ แล้วเน้นตรงกันด้วยนะครับเนาะเน้นหลักหก หกหนึ่งด้วยนะครับเนาะ หกหนึ่งด้วย หกสองด้วยครับเนาะจะไม่ผิดหกสองด้วย ชอบมากครับเนาะชอบมาก งวดนี้ไม่น่ารอดครับน้องวันนี้ ชอบมากเลย ใครเที่ยวเรียกประตรงกับเลขเราเนี่ยชอบมากๆเลย ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำครับเนาะแต่มาตรงกัน วันนี้ขอให้มานะครับเนาะขอให้มาเขาเต็มๆได้คืนนะครับเนาะขอให้แก้มือ งวดที่แล้วไม่ผ่านสัญจรครับเนาะวันนี้ขอให้ผ่านสัญจรให้ได้ครับเนาะเข้าตัวเน้นไปด้วยกันครับเนาะเต็มๆเอาคืนสักทีครับเนาะ สามตัวแตกไปเลย อ่ะก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ